การฟิตหุ่นนะครับสำหรับผู้ที่อายุ40บวกขึ้นไปนะครับสวัสดีครับผมมาทํานะครับและนี่คือด็อกเตอร์ท๊อปชาแนลครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ Woo hoo! วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการฟิตหุ่นนะครับสำหรับผู้ที่อายุ40บวกขึ้นไปนะครับ แล้วต้องบอกเลยครับว่าเป็นการฟิตกุนที่เป็นยังไงครับหนังไม่เหี่ยวผิวไม่ยานทานอร่อยและสุขภาพดีตลอดชีวิตครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญ,ญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้แล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับ5ทิปหรือ5เทคนิคนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้ที่อายุ40บวกนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับสามารถที่จะฟิตหุ่นได้นะครับหุ่นดีแถมมีสุขภาพดีผิวก็ไม่ยานหนังก็ไม่เหี่ยวนะครับหิวก็ไม่หิวบาดเจ็บก็ไม่บาดเจ็บนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับต้องบอกนี้ฮะพอเราอายุ40นะครับถามว่าทำไมผมถึงเอา40มาพูดนะเพราะผมอายุ42แล้วไงก็ <c oughs> 40บวกเหมือนกันเราเป็นพวกเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกนี้ฮะบอกว่าพอเราอายุ40บวกเนี่ยเราก็จะเริ่มมีปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหนังเหี่ยวย่นนะครับตีนกานะเริ่มมานะครับโรคต่างๆเริ่มถามหานะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับก็จะเริ่มมาเป็นกันช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะเร็งนะครับพออายุมากขึ้นอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็งก็มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการทานอาหารการคุมน้ําหนักการทําให้เราหุ่นดีฟิตหุ่นนะครับ เป็นทางรอดทางเดียวนะครับต้องบอกงี้ฮะว่าสุขภาพเนี่ยมีให้เลือกแค่2อ,อย่างครับสุขภาพดีกับสุขภาพไม่ดีมีแค่นี้ครับไม่มีสุขภาพกลางกลางถ้าท่านไม่เลือกที่จะสุขภาพดีแปลว่าท่านจะสุขภาพไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมเลือกสุขภาพดีแน่นอนนะครับสุขภาพดีแล้วคุ่นดีแน่นอนนะครับ get healthy t e n weight loss นะครับ บอกเลยครับว่าถ้าท่านสุขภาพดีแล้วถึงท่านไม่อยากหุ่นดีท่านก็จะหุ่นดีแน่นอนครับคราวนี้มาดูกันครับเทคนิคแรกนะครับเทคนิคแรกนั้นสําคัญมากๆนะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟิตหุ่นนะครับอันดับแรกที่มาก็จะต้องเป็นเรื่องของอาหารนั่นเองนะครับอาหารที่ผมจะแนะนำนะครับในคนที่อายุ40บวกและอยากมีสุขภาพที่ดีตลอดชีวิตพร้อมทั้งมีหุ่นดีด้วยนั่นก็คืออาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับ ก็คือกลุ่มโลขาดไดเอทนะครับถ้าชื่อเต็มๆเขาเรียกว่า LCHF หรือโลขาด i g h fat ด i e t นะครับก็จะเป็นคาร์โบไฮเดตต่ำนะครับส่วนไขมันชั้นดีสูงและโปรตีนกลางๆครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะฟิตกว่านั้นคีโตจินิกไดเอทนะครับเวลีโลขาดหรือคาร์โบไฮเดตแป้งน้ำตาลต่ำมากๆโปรตีนกลางๆไขมันชั้นดีสูงๆแบบนี้ครับเหมาะมากๆก,ก,กับผู้ที่มีอายุเกิน40บวกเพราะอะไรครับ เพราะว่าการทานอาหารโลคาบหรือคาร์โบไฮเดรตต่ำแป้งต่ำน้ำตาลต่ำจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะดื้ออินซูลินต่ำมากๆซึ่งการดื้ออินซูลินนาน,านเนี่ยเราจะเกิดโรคพวกเบาหวานความดันไขมันนะครับซึ่งเป็นโรคที่แบบถามหาคนอายุ40บวกนะครับและจะทำให้ท่านแบบมีอาการแย่มากๆเลยนะครับถามว่ากินแป้งกินน้ำตาลได้นะครับแต่ได้บ้างอย่าไปกินเยอะและจะต้องทานแป้ง ที่เป็น high quality หรือมีคุณภาพสูงเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอรี่แบบนี้เป็นต้นนะครับพวกข้าวขาวขนมปังขาว,ขาว,ขาวน้ำตาลทรายขาวอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการทานอาหารพวกนี้นะครับมักจะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายและมีอีกอย่างครับเมื่อท่านทานอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำหรือแป้งต่ำเนี่ยนะครับร่างกายจะผลิตสาร,รที่ชื่อว่าคีโตนขึ้นมาเขาผลิตที่ตับและสาร,รตัวนี้นะครับบอกเลยครับว่ามันใช้เลี้ยงสมองได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วครับพอเรายุคมากขึ้นการจดจําต่างๆมาเริ่มแย่ลงใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเผาผลาญจนเกิดคีโตนในร่างกายที่เรียกว่าภาวะคีโตซิสเนี่ยก็จะทําให้สมองเนี่ยได้รับพลังงานบริสุทธิ์นะครับสมองเลียงด้วยพลังงาน2ออย่างคาร์โบไฮเดรต นั่นก็คือแป้งและน้ําตาลกับไขมันชั้นดีหรือคีโตนนะครับแต่ถ้าคีโตนเนี่ยได้เป็นพลังงานสะอาดนะครับและก็จะทําให้สมองสดชื่นสดใสนะครับมีการวิจัยเลยว่านะครับสามารถลดภาวะอัลไซเมอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนั่นเองครับคราวนี้ครับมาต่อกันเทคนิคที่2ครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าท่านอายุ40บวกขึ้นไปนะครับเวลาลดน้ําหนักเออหรือทําอะไรเอยเนี่ยก็ยากลําบากอยู่แล้ว แล้วแถมเมื่อลดได้ปุ๊บเป็นไงครับหนังเหี่ยวหน้าเหี่ยวหน้าตอบหน้าซีดตีนกาขึ้นเยอะกว่าเดิมแถมมีเซลลูลา์เต็มตัวก็ต้องบอกตามตรงนะครับบอกว่าการลดน้ําหนักโดยทั่วไปนะครับมักจะมีปัญหาอย่างนี้นะครับเพราะว่าท่านสูญเสียน้ําในร่างกายมากจนเกินไปนะครับไม่ว่าจากการกินยาต่างๆกินผงชงต่าง นะครับที่ขายกันแพงเหลือเกินเนี่ยฮะซึ่งก็เป็นคนที่ผมรักผมจะไม่แนะนําให้เขาทานแล้วกันนะครับส่วนท่านจะทานหรือเปล่านี่แล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ตามใจนะฮะแต่เป็นผมผมไม่ทานเพราะว่าพวกอาหารเสริมพวกนี้นะครับมักจะมีนะครับสารทดแทนน้าตาลที่อยู่ข้างในนั้นเช่นพวกซูคาร์โรสเป็นต้นพวกนี้นะครับถึงจะไม่มีแคลอรี่แต่เขากระตุ้นอินซูลินนะครับกระตุ้นไปนานๆท่านดื้ออินซูลินเป็นเบาหวานนะครับระมัดนะวังด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าท่านอยากจะลดความอ้วนโดยไม่เขียวครับมีเทคนิคอันหนึ่งก็คือการทำ intermittent fasting นั่นเองครับคือการทานสลับหยุดทานอย่างน้อยๆเนี่ยใน12ชั่วโมงเนี่ยนะครับท่านจะไม่ทานอะไรเลยที่มีแคลอรี่อนุญาตให้ทานนะครับกาแฟดำชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนที่ไม่มีน้ำตาลน,น้ำเปล่านะครับ apple cider vinegar b หรือน้ำต้มกระดูกแบบนี้โอเคนะครับสามารถทานได้คราวนี้เนี่ยถ้าท่านมีช่วงระยะเวลาที่ไม่ทานอาหารเลย12ถึง16ชั่วโมงนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยจะเกิดภาวะที่เรียกว่าออโตฟาจี G ขึ้นออโตฟาจี Auto G เนี่ยมันจะกินเซลล์ต่างๆนะครับในพวกเนื้อเยื่อไขมันซึ่งเป็นเซลล์เก่าๆนะครับเป็นโปรตีนที่แบบย่อยสลายอย่างไม่ถูกต้องแล้วมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับไอโปรตีนที่ย่อยสลายไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะทําให้ผิวหนังเราเขียวครับ แต่คราวนี้เนี่ยพอเราทํา IF ไปนานๆนะครับสักพักใหญ่ๆเลยอย่างน้อยตั้งสาเดือนหรือ6เดือนนะครับโดยทําถูกต้องแล้วมีคนดูแลนะฮะถ้าไปบ้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเขียวยน่นการหย่อนคล้อยเนี่ยก็จะลดลงนะครับไม่ใช่แค่ตรงที่ผิวหนังไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของท่านนะครับจากอายุ40แล้วอาจจะดูเหมือน25ก็ได้โดยที่ไม่ต้องฉีดโบท็อกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำมากๆครับในการทำ intermittent fasting นี่ก็คือเทคนิคที่สําสำหรับผู้ที่มีอายุ40บวกนั่นเองนะครับ มาต่อกันครับเทคนิคที่3นะครับนั่นก็คือไม่ควรที่จะออกกำลังกายหนักเกินไปเพราะอะไรครับเพราะว่าพอเราอายุ40บวกเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องฮอองโมนเยอะมากโดยเฉพาะประจำเดือนนะครับถ้าเราออกกำลังกายหนักเกินไปภาวะประจำเดือนจะมีปัญหารุนแแลมากและจะมีส่งผลแย่ตามมานะครับ <c oughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการออกกำลังกายสำหรับผู้ที่อายุ40บวกนะครับผมแนะนำให้เดินนะครับเดินธรรมดาเลยนะครับ วันล,ละ6,000ถึง8,009ให้ท่านไปซื้อนาฬิกามานะครับนาฬิกาจับ9เดินเดี๋ยวนี้500บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับบางคนบอก500บาทแพงมากเลยผมถามว่า500บาทมันแพงกว่าชีวิตท่านไหมถ้ามันแพงกว่าก็ไม่ต้องซื้อแล้วกันนะครับถ้ามันถูกกว่าก็ไปซื้อมาเหอะน,นะครับอันนี้แล้วแต่นะชีวิตใครชีวิตมันนะครับแล้วแต่เลือกเป็นผมผมซื้อแน่นอนนะครับก็ลองไปเดินดูนะครับ6,000ถึง8,009มันก็เทียบเท่ากับการวิ่ง20ถึง30นาที คือโอเคท่านชอบวิ่งไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าต้องดูตามสภาพดูตามอายุหรือตามความแข็งแรงของเราบางทีเราก็ไม่ได้แข็งแรงมาก่อนใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าอยากที่จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับอยากที่จะเผาผ่านไขมันได้มากขึ้นการออกกำลังกายโดยการเวทเทรนนิ่งหรือรีสิสตันเทรนนิ่งก็คือมีแรงต้านอย่างน้อยเพิ่มอาทิตย์ละสองวันผมไม่ได้บอกให้ท่านไปเข้ายิมไปยกลูกเหล็กใหญ่ๆนะครับเพียงแค่ดัมเบล1กิโลถึง3กิโลเนี่ยนะครับท่านยกอะ่ะก็ถือว่ามีแรงต้านแล้วนะครับ อาจจะมีวิ่พื้นบ้างน,นะครับอาจจะมีลุกนั่งบ้างน,นะครับซึ่งแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอถือว่ามีแรงต้านพอสมควรแล้วสัปดาห์เรา2วันก็พอนะครับก็ต้องบอกนี่ฮะว่าเป้าหมายของเราคืออะไรล่ะ, <TA> ละถ้าเป้าหมายของเราคือสุขภาพดีมีอายุยืน60 70 80เดินไปไหนมาไหนได้แค่นี้พอแต่ถ้าเกิดเป้าหมายของท่านนะครับคือมีซิกแพคเล่นกล้ามน,นะครับดึงข้อได้20-30ทีอันนี้อาจจะไม่พอแต่ผมว่า มันก็คงเป็นคนส่วนน้อยเนาะที่มีเป้าหมายแบบนั้นแต่ก็ไม่ว่ากันถ้าจะทำก็ก็ได้มันก็ไม่ได้ทํายากผมก็ทำทำได้ไม่ได้ยากอะไรหนึ่งข้อสิทียี่สิบทีนะครับไม่ได้ยากเกี่ยนอะไรนะครับโอเคครับและนี่ก็คือเทคนิคที่3นั่นเองครับคราวนี้ครับมาต่อกันที่เทคนิคที่4ครับนั่นก็คือหยุดอาหารเสริมซะนะครับผมใช้คํานี้เลยหยุดอาหารเสริมซะหรืออาหารอะไรที่อ้างว่าท่านกินแล้วจะลดความอ้วนได้ ผมบอกเลยครับอาหารที่ท่านกินและลดความวุ่นได้คืออาหารที่มาจากธรรมชาติไม่ผ่านการปรุงแต่งไม่ใช่โปรเซสฟู้ดและไม่ผสมยาอะไรต่างๆที่ให้ท่านผอมเร็วๆไม่ว่าจะเป็นยาขับปัสสาวะยากดระบบประสาทยาไทรอยด์ฮอร์โมนนะครับยาถงยาถ่ายนะครับอาหารธรรมชาตินี่แหละครับที่จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพดีแบบธรรมชาตินะครับการที่ท่านไปซื้อไอ้ผงชงต่างๆมาเนี่ยนะครับโอเค ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าผมจะอธิบายว่าผงชงต่างๆเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่จะผสมน้ำตาลหรือว่าสารทดแทนความหวานที่ไม่มีแคลอรี่ก็แปลว่าดูแล้วมีแคลอรี่ต่ำถูกต้องไหมดูแล้วเหมือนจะสุขภาพดีเพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะพบว่าในผงพวกนี้นะครับน้ำตาลที่ใส่เข้าไปหรือว่าสารทดแทนความหวานเนี่ยมักจะ กระตุ้นอินซูลินของเราแม้จะไม่มีแคลอรี่ก็ตามน้ําตาลเทียมหรือสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับมีอยู่4-5ตัวนะครับเช่นอาลูโลสตีเวียเอริทิอลอินูลินและหล่อฮังกกล้วยนะครับถ้า5ตัวนี้โอเคนะครับแต่ถ้ามีตัวอื่นผสมนะเช่นซูคาร์โคนะครับหรืออย่างอื่นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันกระตุ้นอินซูลินมากและทําให้ท่านอ้วนโดยคาดไม่ถึงเพราะท่านคิดว่ามันมีประโยชน์ไง อันนี้อันตรายมากๆนะครับแล้วก็เสียเงินเสียทองโดยป่าประโยชน์โดยส่วนตัวผมไม่แนะนําให้คนที่ผมรักฐานแน่นอนนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่5ครับอันนี้สําคัญสุดๆนะครับนั่นคือเรื่องของการนอนนะครับถ้าท่านอายุ40บวกนะครับท่านยังนอนไม่ดีผมว่าท่านมีปัญหามีปัญหาจนตายใช้คํานี้แล้วกันนะครับคือเราจะอยากสุขภาพดีตอนเรากะเสียเนี่ย ไม่ใช่เราไปเริ่มตอนเกษียณแล้วยาทําทตัวสุขภาพดีนะฮะมันไม่มีวันครับมันไม่มีทางถ้าท่านอยากเกษียณแล้วมีสุขภาพดีเกษียณอายุ60ท่านต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับที่ท่าน40ถ้าท่านไปหวังแบบมีสุขภาพดีเดินชิวๆตอนอายุ60ถ้ท่านเริ่มทํา60ไม่มีอะครับฝันครับผมใช้คานี้ไม่มีทางนะฮะเพร <S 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 าะฉะนั้นแล้วการน,นอนสําคัญมากนะครับอย่างน้อยผมแนะนําให้นอน7 8ชั่วโมงต่อวันเวลานอนที่ดีที่สุดคือ4ทุ่มถึง6กโมงเช้าหรือ4ทุ่มถึงตีห้าทำไม เพราะว่าช่วงห้าทุ่มร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาและมันจะหลั่งมากถ้าท่านหลับลึกเราเริ่มนนอนสี่ทุ่มพอห้าทุ่มปุ๊บเราหลับลึกเราจะได้โกรทฮอร์โมนเต็มๆโกรทฮอร์โมนเต็มๆเนี่ยสำหรับเด็กจเจริญเติบโตดีสําหรับผู้ใหญ่ชะลอวัยลดเสียงมาลงเสียงมะเร็งลดความเครียดทุกอย่างมันเพอร์เฟกทุกอย่างมันดีไปหมดถ้าท่านทาทุกข้อมาหมดแต่ท่านนอนไม่ดีนะ สุขภาพท่านไม่มีวันดีอ่ะบางคนบอกไม่มีเวลาโอเคอย่างนั้นท่านไปใช้เวลาตอนไปโรงพยาบาลตอนแก่แล้วกันอันนี้ไม่ว่ากันตัวใครตัวมันสอนได้อย่างเดียวบังคับไม่ได้เรื่องสุขภาพดีท่านต้องทําเองผมไปจับมือท่านทําไม่ได้นะฮะอันนี้ตามใจนะครับแต่คนที่ผมรักทุกคนผมบอก ได้โปรดกรุณานอน7-8ชั่วโมงนะครับและนอนอย่างมีคุณภาพนั่นเองและนี่ก็คือ5ข้อที่ผมแนะนำสำหรับคนที่อายุ40บวกเพื่อการฟิตร่างกายให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีคุณดีผิวไม่ยานหนักไม่เหี่ยวกินอิ่มอร่อยและมีสุขภาพชีวิตคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับคราวนี้ครับผมขออนุญ,ญาตสรุปนะครับ5เทคนิคนะครับที่จะทำให้คนอายุ40บวกนะครับ ฟิตหุ่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหุ่นดีนะครับหนังไม่ยานผิวไม่เหี่ยวกินอิ่มอร่อยและไม่บาดเจ็บจากการออกกําลังกายรุนแรงนั่นเองครับโอเคครับขอ้อแรกครับนั่นก็คือการลดคาร์โบไฮเดรตนะครับคือนี้ครับเพราะท่านอายุเยอะขึ้นโดยเฉพาะ40บบวกขึ้นไปเนี่ย การทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยควรจะลดลงเพราะว่าร่างกายเนี่ยเราไม่ได้ใช้คาร์โบไฮเดรตเยอะแบบตอนเด็กๆที่ต้องการการเจริญเติบโตแล้วมันไม่ใช่เรื่องแล้วถ้าท่านทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆท่านจะมีปัญหาแน่นอนนะครับการลดคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลคาดไดเอทหรือคีโตจินิกไดเอทที่ทานคาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆเนี่ยมีผลดีอย่างคาดไม่ถึงครับเพราะว่ามันจะทําให้ระดับอินซูลินในร่างกายของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆและไม่เกิดภาวะดื้ออินซูลินภาวะดื้ออินซูลินจะทําให้ท่านเสี่ยงเบาหวานเสี่ยงไขมันเส <seamlessly S 2> ี่ยงความดันสูงนะครับ รวมทั้งให้ระบบร่างกายว่นมากๆเลยนะครับดังนั้นถ้าท่านอยากสุขภาพดีนะครับอยากที่มีน้ําหนักคงที่อยากไม่มีห่วงยางรอบเอวอยากไม่มีไขมันก่อตับอยากที่จะไม่มีหลอดเลือดอุดตันการทานอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำแป้งต่ำน้ำตาลต่ำคือทางเลือกอันดับหนึ่งที่ท่านควรเลือกนั่นเองครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับปัญหาอย่างหนึ่งของคนอายุ40บวกก็คือลดน้ำหนักแล้วผิวเหียวผิวย่นแล้วก็มีเซลลูไลท์ต่างๆใช่ไหมครับ เทคนิคข้อที่2นั้นช่วยได้นั่นก็คือการทำ intermittent fasting นั่นเองครับการทำ intermittent fasting ก็คือการทานสลับหยุดทานอย่างน้อยองมีช่วงหยุดทาน12ชั่วโมงนะครับในช่วงหยุดทานทานน้ำเปล่าได้ทานกาแฟดำได้ทานชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนไม่มีน้ำตาลได้นะครับทาน apple cider vinegar ได้ทานบนบรูร์รน้ำต้มกระดูกได้อย่างนี้โอเคนะครับคือการทำอย่างนี้นะฮะร่างกายจะเกิดภาวะที่เรียกว่า autophagy ขึ้นและภาวะ autophagy เนี่ยจะทำให้ท่านสุขภาพดีมาก เพราะมันจะเป็นการกินเซลล์เก่าๆของเราเองนะครับก็คือกินเซลล์โปรตีนที่ย่อยสลายได้ไม่ดีตามผิวหนังต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดเซลลูไลท์พอมันย่อยสลายแล้วมันจะสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาแทนแบบนี้ท่านจะลดความอ้วนได้โดยผิวไม่เหี่ยวหนังไม่ย้อยนะครับดูเต่งตึงแล้วก็อายุน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่3ครับข้อที่3นั้นก็คือ ไม่ควรที่จะออกกำลังกายหนักจนเกินไปเอาให้พอดีพอดีเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราอายุ40บวกเนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่40บวกเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนถ้าท่านออกกำลังกายมากนะครับพาวะฮอร์โมนมีปัญหาแน่นอนพอฮอร์โมนมีปัญหาทุกอย่างแย่หมดนะครับแย่ทั้งตัวท่านแย่ทั้งคนในบ้านครับเวลาท่านมีปัญหาฮอร์โมนรับรองฮะบ้านแตกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายมากเกินไปอาจจะทําให้ฮอร์โมนผิดปกติประจำเดือนผิดปกติความเครียดมากกว่าปกตินะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงหรือมีน้ำหนักมากนะครับผมแนะนำนะครับการออกกาลังกายเพียงแค่การเดินวันละ6,000-8,009ซื้อนาฬิกามาใส่นะครับนาฬิกาเรียละ500-1,000บาทเดี๋ยวนี้ก็มีใครบอกแพงนะครับฐานชีวิตท่านแพงกว่า500-1,000บาทหรือเปล่านะครับถ้าถูกกว่าก็ไม่ต้องซื้อนะครับถ้าแพงกว่าก็ซื้อเถอะนะครับ ก็จะช่วยให้ท่านออกกำลังกายได้อย่างยอดเยี่ยมอาจจะแถมเวทเทรนนิงเช่นการยกดัมเบล1-3ยกิโลไม่ต้องหนักมากก็ได้นะครับโดยเฉพาะสําหรับคุณผู้หญิงไม่ต้องหักโหมน,นะครับแล้วจะเป็นการลุกนั่งอาจจะเป็นการวิดพื้นนะครับสำหรับคุณผู้ชายเพิ่มเติมไปอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมาต่อกันที่ข้อที่4ครับข้อที่4ก็คือนะครับหยุดอาหารเสริมซะ หยุดอาหารเสริมซะอันนี้จําเป็นจริงๆเพราะว่าอาหารเสริมส่วนใหญ่หรืออาหารที่อ้างว่าลดความอ้วนต่างๆมักจะผสมสารต่างๆซึ่งทําให้คนอายุ40บมวกเนี่ยสุขภาพแย่ลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของยาลดความอ้วนที่แอบใสมายากดประสาทยาขับปัสสาวะยาไทรอยนะครับโอ้โหเยอะไปหมดเลยแล้วมันจะทาให้ร่างกายของท่านแย่ครับเราอายุ40บวกกว่าแล้วผมอายุ42แล้วเนี่ยผมไม่ไปกินหลอกของอะไรพวกนี้นะครับมันทําให้ร่างกายแย่นะครับคราวนี้มันจะมีผงชงต่างๆนะครับ ไม่รู้เป็นกี่สิบกี่ร้อยยี่ห้อนะฮะผมไม่สนใจแั้วนะฮนะ,ะเรื่องของเขานะครับไอ้พวกของชงพวกนี้นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วล่ะน,นะครับมันจะผสมพวกสารทดแทนความหวานที่มักจะก,กระตุ้นอินซูลินนะครับก็จะทําให้ร่างกายของเรามีภาวะนื้ออินซูลินและเสี่ยงเบาหวานในอนาคตถ้าท่านอยากจะเป็นเบาหวานอันนี้นก็จัดได้นะฮะถ้าท่านไม่อยากเป็นก็อย่าไปกินนะครับ โอเคครับมาต่อกันข้อสุดท้ายข้อที่5ครับนั่นก็คือการนอนนะครับการนอนสําคัญมากท่านทําีข้อมาดีนอนไม่ดีทุกอย่างจบนะครับอย่างน้อยนอนวันละ8ชั่วโมงนะครับสำคัญมากๆนะครับนอนตั้งแต่สี่ทุ่มถึง6กโมงเช้าตอน5้าทุ่มรธ้อร์โมนหลังนะครับทำให้ชีวิตท่านดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการนอนสําคัญสุดๆและจะทาให้ท่านมีชีวิตดีที่สุดถ้าท่านไม่มีเวลานอนท่านก็ไม่มีวันที่จะสุขภาพดีครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และกดกระดิ่งขอบคุณ